ตามรอยพระพุทธบาท ภาคเหนือในครั้งที่หนึ่ง ในตอนนี้ เป็นแผนที่สาม เราได้เดินทางจากลำปาง สู่ลำพูน จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็จะไปเชียงรายและพะเยาเป็นลำดับไป ในขณะนี้เราอยู่ที่วัดพระป้านจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นการเดินทางระหว่างวันที่เก้าถึงวันที่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
สถานที่ต่างก็มาประดิษฐานอยู่ที่กรุงเทพนะ ต่อจากนั้นเราก็เดินทางมา ที่อำเภอสันกำแพง คือวัดพระนอนแม่ปุคา นะ หรือว่าวัดพระป้าน เป็น วัดแห่งนี้เนี่ยครูบาเจ้าศรีวิชัย สมัยก่อน ท่านมีเรื่องอธิกรณ์ แล้วท่านก็เดินเข้าป่า แล้วก็ มาออกทางด้านสันกำแพงนี้ แล้วก็เลยได้มาสร้าง พระพุทธรูปปางศรีหไสยาสน์เอาไว้หรือว่าพระนอนไว้ เพราะว่าตามประวัติ นั้นนะพระพุทธเจ้า เคยเสด็จมาที่นี้ แล้วก็มาพบกับชาวบ้าน เมื่อได้พบพระพุทธเจ้าแล้วก็มีความศรัทธาได้ถวายหญ้าคา แล้วก็ สำหรับให้พระเจ้าประทับค้างแรม ก็เลย ครูบาเจ้าศรีวิชัยท่านก็เลยมาสร้างพุทธรูปนอนเอาไว้ในพระวิหาร แล้วก็หลังจากพระเจ้าท่านเสด็จมาพักแรมที่นี่หนึ่งคืนแล้ว ท่านก็ได้ประทานเส้นพระเกศา ซึ่งได้บรรจุไว้ในพระเจดีย์แห่งนี้ ฉะนั้นการเดินทางตามรอยพระบาทเนี่ย สำหรับ ในตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพระเจดีย์ อันเป็นที่บรรจุเส้นพระเกศาธาตุ
ตามรอยพระพุทธบาท
แล้วก็พระบรมสารีริกธาตุส่วนต่างๆการเรื่องรอยพระบาทนี่จะมีน้อยหน่อยเพราะว่าส่วนใหญ่จะไว้
ภาคเหนือในครั้งที่หนึ่ง ในตอนนี้ เป็นแผนที่สาม เราได้เดินทางจากลำปาง
ไว้ที่สำคัญ
สู่ลำพูน
ตกลงว่ามหาอารามแปดแห่งในตัวเมืองเชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็จะไปเชียงรายและพะเยาเป็นลำดับไป
พวกเราก็เดินทางกราบไหว้กันเรียกว่าครบถ้วนกันทีเดียว
ในขณะนี้เราอยู่ที่วัดพระบ้านจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็มาแถมที่นอกเมืองคืออำเภอสันกำแพง
ซึ่งเป็นการเดินทางระหว่างวันที่เก้าถึงวันที่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ซึ่งตั้งใจจะมานานแล้วหลายปี ยังไม่มีโอกาสมาสักที ก็วันนี้ครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสมากราบไหว้ คือเป็นครูบาเจ้าศรีวิชัย ท่านได้มาสร้างเอาไว้ สำหรับ ที่ด้านหน้านี่ก็ ด้านหน้าของพระพระนอนนี่เราจะเห็นเป็น เป็นเป็นอาสนะเป็นเฉลียงเนี่ยที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยเคยเคยมานั่งไว้ชาวบ้านก็เคยแห่ ก็เลยนำมาเก็บเอาไว้ให้พวกเราได้ดู ตั้งแต่สมัยโบราณ ครูบาเจ้าท่านเคยนั่งบนเสลี่ยงหรือเฉวียงอันนี้ นี่ก็เป็นรูปรูปปั้นของท่าน นะ นี่คือคำไหว้ของพระนอนปูคา คำว่าปูคาก็หมายถึงว่าเป็นการปูหญ้าคาอย่างนั้น ความหมายอย่างนั้น
พุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ซอย
ทั้งนี้บายสีดอกไม้
ธูปเทียนทอง
ธูปเทียนทอง
ของหอมทั้งหลาย
ของพระเจดีย์
อันประดิษฐานอยู่ณที่นี้
อันประดิษฐานอยู่ณที่นี้
และขออนุโมทนาความดี
และขออนุโมทนาความดี
ท่านผู้ร่วมสร้างทั้งหลาย
ท่านผู้ร่วมสร้างทั้งหลาย
ตั้งแต่ต้น
ตั้งแต่ต้น
จนกระทั่ง เออเรามาถึงสถานที่นี้ก็ถือว่ามาตามรอยพุทธเจ้าตามรอยครูบาเจ้า ก็เลยได้รวบรวมเงิน ทำบุญร่วมสร้างศาลา จำนวนเงินสี่ร้อยบาทด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นวัด ที่ห้าสิบเอ็ดละ ในเกินเดินทางมา จะเห็นว่า พูดถึงว่าเหน็ดเหนื่อยก็เหน็ดเหนื่อยพอสมควรแต่ได้อาศัยพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมี แล้วก็บารมีของเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มากราบไหว้เราจะเห็นว่าพวกเราไม่ได้ ไม่ได้โดนแสงแดดเลยตั้งแต่ตอนเช้ามาจนถึงเวลานี้บ่าย เราจะมีความร่มเย็นเป็นสุขตลอดเวลาในการที่บูชา ถ้าเผื่อว่าอากาศร้อนเนี่ยเรามากราบไหว้พระเจดีย์เนี่ยจะมีความ เหน็ดเหนื่อยแล้วก็อ่อนเพลียมาก เพราะว่าโดยมากพระเจดีย์เนี่ยถ้าอยู่กลางแดดก็จะร้อนเราไม่สามารถที่จะห่มผ้า ไม่สามารถที่จะมายืนปิดทองสรงน้ำได้อย่างสบายเช่นนี้ นี่ก็อาศัยพระบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และพวกเราก็มีความศรัทธา และเรารู้ ว่าสิ่งสถานที่เหล่านี้เนี่ยบรรจุอะไรไว้ มีประวัติความเป็นมาอย่างไรฉะนั้น การเดินทางมากราบไหว้นั้นจึงพิเศษหมายถึงว่าเรามีความ รู้ในประวัติความเป็นมาก็ย่อมที่จะยังจิตให้มีความเลื่อมใสยิ่งขึ้น ทวีคูณเป็นธรรมดา ของคน นี่ท่านครูบาท่านเลยมาสร้างเป็นอนุสรณ์ไว้พระเจ้า ที่หลังจากเรา มากราบ วัดพระนอนแล้วเราก็เดินทางต่อไปอีกซึ่งอยู่ในเขตอำเภอสันกำแพง แต่ว่าอยู่ห่างออกไปไกลพอสมควรเป็นวัด พระธาตุดอยผาตั้ง อยู่ในตำบลออนหลวย ซึ่งกว่าจะมาพบวัดนี้ได้ก็ สืบหากันหลายแห่งถามกันไปหลายครั้งทีเดียว นุชซึ่งเป็น เป็นภรรยาของหนุ่มไทยรัฐนั่น บอกว่าไม่เคยมาเลยว่างั้น นี่สร้างเมื่อประมาณพศสองพันสี่ร้อยต่อมาพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ครูบาเจ้าศรีวิชัยก็ได้มาบูรณะพระเจดีย์ที่ชำรุดทรุดโทรมอยู่ แล้วก็ได้มาประดับกระเบื้องได้เป็นสีสันสวยงาม นี่ก็ไม่นึกว่าเป็นเจ้าอาวาสนะ ปรากฏว่า อยู่องค์เดียว
ตามพุทธตำนานว่าเป็นที่บรรจุ พุทธเกศาธาตุเจ้าแห่งหนึ่งแล อยู่มานานต่อนาน ก็ชำรุดทรุดโทรมลง ต่อมาถึงกาลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง มีครูบาศรีวิชัยยาชนะ พร้อมด้วยศรัทธาทายก ทั้งหลาย สร้างขึ้นจนสำเร็จดีงามบัดนี้จึง ว่าวัดครูบาเจ้าครูบาศรีวิชัยยาชนะแล้ว
โอ้ ตอนนี้เราก็ เห็น ศาลา กำลังสร้างค้างอยู่จึงได้ร่วม ทำบุญ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาทด้วยกัน เป็นการร่วมสร้างศาลาที่ค้างอยู่ เราจะเห็นว่าพระเจดีย์แห่งนี้เนี่ย ดูว่าอยู่ในกลางป่ากลางทุ่งแต่ว่าประดับด้วยกระจกสีสันสวยงาม ดังที่ท่านทั้งหลายเห็นตามภาพเราจะเห็นว่าพระเจดีย์องค์นี้เนี่ย ประดับกระจกก็ว่าสวยไปอีกแบบหนึ่ง แตกต่างกับที่เราผ่านผ่านผ่านมา ในพระเจดีย์ทั้งหลาย ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว สำหรับที่แห่งนี้ก็เป็นอันดับที่ห้าสิบสองในการเดินทาง
สาวกสังโฆ ตามมยังภควัน
สำหรับสถานที่แห่งนี้คือวัดพระธาตุดอยผาตั้งนี่เราก็ คงจะยุติเอาไว้สำหรับวันนี้เป็นที่ห้าสิบสอง เพราะว่าก็เป็นเวลาเย็นพอสมควร หลังจาก กลับจาก สถานที่แห่งนี้ แล้วก็กลับไปที่ทางสันกำแพง ที่บ่อสร้างนะ แล้วก็เลี้ยวไปทางดอยสะเก็ด เพื่อที่จะไปพักค้างคืนที่บ้านของนุช หรือชื่อเต็มว่าชื่อศรีนุช ซึ่งเป็นภรรยาของหนุ่มที่อยู่ไทยรัฐ ก็ ก็ถือว่าจังหวะดี เพราะเจ้าของบ้านเขาก็ดีใจนี่ก็นุชก็ติดตามมาด้วยพวกเราตลอดเลยในการไหว้มหารามทั้งแปดแห่ง แล้วก็ไหว้ที่สำคัญที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยมาบูรณะไว้ หลังจากท่าน มีเรื่องมีราวกับทางคณะสงฆ์สมัยนั้นแล้ว ท่านก็คงจะหาที่สำหรับ เดินปลีกวิเวกมาแต่ผู้เดียว นี่มาพบเห็นวัดพระนอนแม่ปูคา วัดพระธาตุดอยผาตั้ง ก็อยู่ในสภาพ ชำรุดทรุดโทรมอยู่ก็ท่านก็เลยมาบูรณะกัน
ครับ
เอ่อหลังจากเราบูชาสักการะแล้วก็เลยพิธี ข่มนามกันไว้ก่อน ตอนนี้ก็คุณธนงฤทธิ์นำปฏิทินแล้วก็ปัจจัย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบบาท มาถวายเจ้าวาดท่านก็ให้ศีลให้พรเราตามธรรมเนียม
โดยคณะตามรอย
มันมีผาอยู่ตรงไหน
เป็นเมื่อก่อนเป็นหินผา
เออ ตรงนี้เหรอ
เป็นหินผาเยอะ แล้วก็
อ๋อ อืมแล้วก็เอาเอาดินมาปรับนะ
เอ่อเป็นมันเป็นเนินเขาแล้วส่วนใหญ่จะเป็นหินเป็นหินเป็นส่วนใหญ่
เออ อ๋อ เลยเป็นผาตั้งนะ
เขาเรียกว่าเป็นผาตั้ง
อ๋อ
ญาติโยมนี่นะ
อ่าขอให้ สร้างอะไรก็ให้สำเร็จนะเราไม่ได้เรื่องเสียเอกราชนะครับพูดจริงๆนะ ว่าเราเราเป็นหนี้คนหนึ่งเกือบแสนนะคนเนี่ยคนเดียวเกือบแสนแสนกว่า เวลานี้เรายังใหญ่เหมือนกับปีโน้นนะปีสี่ศูนย์ก็พิธีตัดไม้ข่มนาม พิธีนี้เนี่ยเป็นเรื่องของฉลองก็
สุโขทัยก็ด้วยเขาบอกตอนนี้ก็จะแตก
ก่อนก่อนจัดงานก็บอกลูกศิษย์หลวงพ่อที่อยู่สุโขทัยเวลาเราไปประสานงานเขานะแต่เขาไม่เคยไปงานหลวงพี่เนี่ยเขาก็ไม่รู้ บอกต้องแต่งเต็มที่นะเพราะเขาที่เข้ามาเนี่ยโอ้ เต็มที่เลยปรากฏว่าคนสุโขทัยก็คงจะเรื่องแต่งตัวมันก็ยากเหมือนกันเพราะอะไรเพราะแต่งออกมาแล้วเนี่ย กลัวว่า มันมันมันเด่นไปอะไรอย่างเงี้ย เออ
สีก็เลย
อ่า ที่เจ้าวาดทำพิธีบรรจุพระบรมธาตุแล้ว เจ้าวาดบรรจุแล้วนี่เราก็เดินทางล่วงหน้ามาก่อน
ใช่ใช่ใช่ได้ติไม่ให้สร้างเรื่อง
ฮะ
ตอนนั้นที่เห็นว่ามีการ
เขาไม่เขาไม่อนุมัติเลย
อ๋อไม่แล้ว
เขาไม่เขา
ไม่ใช่นี่ของจักรี กระทรวงจักรี
ที่เคยมาที่วัด เมื่อรู้ข่าวจากนุช ก็อุตส่าห์นำส้มโอ นำปัจจัย มาร่วมทำบุญ ระหว่างนั้นทางหลังบ้านพวกเราก็เตรียมอาหารการกิน เพราะว่าได้แวะซื้อในตลาดสันกำแพงแล้ว ในวันรุ่งขึ้น ของวันพฤหัส ที่สิบสี่มกราคม เราก็เดินทางมาในตอนเช้ามืดทีเดียว มาที่วัดพันหลังซึ่งอยู่ในอำเภอดอยสะเก็ด ซึ่งเป็นวัดที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยได้มา สร้างมาบูรณะพระเจดีย์เอาไว้ ในจำนวนวัดทั้งหมดที่ท่านได้ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดนี้เป็นวัดที่ ที่หนึ่งพัน ก็เลยให้ตั้งชื่อว่าวัดพันหลัง เพราะว่าญาติโยมคงจะเข้าใจนะพระเจดีย์นี้ก็ สมัยนี้ก็เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันก็มาบูรณะทาสีทองไว้ ในตอนนี้เนี่ยพระนี่ยังไม่ได้ออกมานะเพราะเรามาในเช้ามืด รู้สึกว่ายังไม่สว่างดีเพราะว่า เราเตรียมอาหาร เตรียมอาหารกันไว้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วใส่ปิ่นโต เมื่อยังไม่สว่างแล้วก็ใช้เวลา ให้เป็นประโยชน์นะ แล้วก็มากราบไหว้ ที่วัดพันหลังกันก่อนเพราะว่าอยู่ในใกล้อยู่ที่ใกล้บ้านพักของของนุช
ปิปูชยามะ สาธุโนภันเตภควาสุจิราปรินิพุโตปิ ปัจฉิมะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สำหรับวัดนี้ก็ถือว่าเป็นวัดที่พัน หลังจากนั้นท่านก็ไม่นานท่านก็มรณภาพไป ถือว่าเป็นวัดที่สำคัญแห่งหนึ่ง แล้วออกจากวัดนี้ไปแล้วนี่วัดนี้เรายังไม่ได้ไม่ได้ทำบุญนะเพราะว่า มาแค่กราบไหว้แค่นั้นหลังจากนั้น เราก็จะได้ไปวัดพระธาตุดอยกู่ ซึ่งบรรจุพระอธิธาตุของครูบาเจ้าศรีวิชัยซึ่งเป็นแห่งหนึ่งนะที่ได้รับส่วนแบ่ง ซึ่งเป็นอัฐิของท่าน
ทังอปราทัง
ขมะทะเม ภันเต
ธรรมะเมภันเต
อุกาสะภวาระตะเย
อุกาสะภวารัตเย
นะกตังสัพพัง
นะ นะกตังสัพพัง
อัปราทังขมะ
ค่ะค่ะ
สำหรับตอนนี้เราก็มาถึง วัดพระธาตุ ศรีวิชัย หรือเป็นเป็นพระธาตุดอยกู่กู่ก็หมายถึงว่าพระเจดีย์อันเป็นจุบรรจุอัฐิ ของครูบาเจ้าศรีวิชัยแล้วก็ นอกจากนั้นก็มีพระเจดีย์ที่บรรจุเส้นพระเกศาธาตุ อยู่ณที่แห่งนี้ด้วยซึ่งอยู่ในเขตอำเภอดอยสะเก็ด เป็นทางผ่าน จากถนนดอยสะเก็ดไปเวียงป่าเป้า เมื่อเรา เลี้ยวไปทางขวามือก็จะเห็นพระเจดีย์ แห่งนี้อยู่บนเนินเขาสูงพอสมควร นี่อาตมาเองก็ ฉันเช้าเรียกว่าฉันเช้าในรถเลยระหว่างที่เดินทางมา ก็จากวัดพันหลังประมาณทัก สิบห้านาทีนะประมาณทักสิบห้านาทีก็ ฉันเช้ามาเพื่อจะได้ไม่เสียเวลาเมื่อมาถึงแล้วก็ได้มากราบไหว้กันเลย นี่ก็เป็นรูปปั้นของครูบาเจ้าศรีวิชัย ประดิษฐานอยู่ ในยามเช้าพระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้น ก็เรียกว่าทิวทัศน์กำลังสวยงาม พวกเราก็จะได้นำผ้าห่ม มาห่มที่พระเจดีย์ สำหรับบายสีนี่ก็ เราก็เตรียมไว้ทุกแห่งนะ นำมากราบ สำหรับ ในการเดินทาง ของวันเช้าในตอนเช้าวันที่สิบสี่ มกรานี้แล้วก็เป็นเส้นทางที่เราขึ้นจากเชียงใหม่จะไปเชียงราย ในเวลานี้เราก็มาเส้นทางที่ จะไปตอนนี้เราก็มาคุยกับเจ้าอาวาสท่าน
ครับครับ
ขององค์เก่าแล้วแล้วก็ แล้วไม่ที่เก็บกระดูกท่านนะข้างข้างบน
ที่ที่ที่องค์เป็นที่
ที่เก็บกระดูก
อ๋อก็แบ่งมาเรียกว่าแบ่งกันมาหลายวัดอะผมที่จำได้ก็มีหลายวัด
ครับผมครับมาเลย
อ่ามีบ้านปางวัดพระบาทลำปาง
ครับ
โอ้ที่นี่ก็เป็นที่แห่งหนึ่งที่มันมันโอ้
ครับ ที่เก็บ
มันมีแสดงว่ามีความสำคัญนะที่นี่เนี่ยถ้าอย่างนั้นนะมันเป็นยังไงกันทำไมเออ
เอ่อ เมื่อก่อนนี่ตอนตอนที่ท่านจะ เมื่อก่อนนี่ท่านท่านรณอะไรนะ
อธิกรณ์
ขับอธิกรณ์ขับไล่
อ่า
อ่า ขับไล่มาจากลำพูนเนี่ยนะท่านก็มาทางมาทางนี้ทาง
ครับครับ
อ่าทาง อะไรนะมาทางลำพูนนี่นะทาง อ่า
สร้างสิบห้าวันเอง ตอนที่ชาวบ้านมาช่วยกันสร้างพระถ้ำกับครูบาศรีวิชัย
เออ
ห้าวัน
พุทธังภควันตังอภิวาเท สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
น้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสักการะบูชา
เครื่องสักการะบูชา
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
อันมีดอกไม้ธูปเทียนทอง
อันมีดอกไม้ธูปเทียนทอง
ของหอมทั้งหลาย
ของหอมทั้งหลาย
และผ้าห่มพระเจดีย์
และผ้าห่มพระเจดีย์
อันเป็นที่บรรจุพระบรมธาตุ
อันเป็นที่บรรจุพระบรมธาตุ
พระเกศาธาตุแห่งนี้
และพระเกศาธาตุแห่งนี้
และอัฐิครูบาเจ้า
และอัฐิครูบาเจ้า
เป็นพุทธบูชา
เป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชาเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนี้เป็นที่สุด
และเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนี้เป็นที่สุด
ขอผลบุญทั้งหมดนี้
ขอผลบุญทั้งหมดนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เข้าถึงธรรม
ได้เข้าถึงธรรม
ที่สุดแห่งทุกข์
ที่สุดแห่งทุกข์
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
สำหรับเดินทางมาในเช้าวันนี้นี่นุชก็ไม่ได้ไม่ได้ตามมาด้วย มามาส่งแค่วัดพันหลัง แล้วก็ต้องกลับไปที่บ้านแล้วก็ รอสำหรับสามีแล้วก็เพื่อนๆมีโอลาน แล้วก็พวกคณะพุทธานเป็นต้นที่จะเดินทางมาสมทบ นี่อาตมาเองพร้อมคณะก็จะเดินทางล่วงหน้าไปก่อน สำหรับสถานที่แห่งนี้ หลังจากที่ได้คุยกับเจ้าวาดเมื่อกี้แล้วก็เลยได้นำเงิน ถวายท่านเพื่อเป็นการบูรณวัดจำนวนเงินหกร้อยบาท เพราะถือว่าเป็นที่สำคัญแห่งหนึ่งที่เป็นที่บรรจุ เส้นพระเกศาธาตุในพระเจดีย์แห่งนี้แล้วก็มีพระเจดีย์ที่บรรจุอัฐิ ของครูบาเจ้าศรีวิชัยด้วย ดังนั้นพวกเราถือว่า เป็นจังหวะดีที่ได้มีโอกาสเดินทาง มาในครั้งนี้เพราะว่าเส้นทางสายนี้เนี่ยปกติอาตมาเอง ไม่ได้เดินทางผ่านมาทางนี้หลายปีแล้วในทางที่จะจากเชียงใหม่ไปเชียงรายทางแม่สรวยนี่นะ ปกติจะขึ้นไปทางโน้น ไปทางแม่แตง แล้วก็ไปเชียงดาวไปออกทางท่าตอนไปไปทางฝางนั่นนะ แล้วก็ไปทางแม่จัน นี่ทางนี้ปรากฏว่า ถนนที่เขาเคย ซ่อมแซมเวลานี้ก็เสร็จแล้ว แต่ถนนยังมีสภาพใหม่ วิ่งสบาย ก็เลยมาใช้เส้นทางเส้นนี้ ฉะนั้นเมื่อมามาทางนี้เมื่อเรามีรู้ว่ามี สถานที่สำคัญอยู่ อยู่ทางที่เราจะผ่านก็มีโปรแกรมมีกำหนดการที่จะแวะ ไปตามแต่ละจุด สำหรับวัดนี้ก็เป็นลำดับที่ห้าสิบสี่ ในการเดินทาง เราเดินทางมาตั้งแต่วันที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ จะเป็นวันที่หกแล้วในการเดินทาง ก็ยังไม่ถึงจังหวัดเชียงรายเลยเนี่ย นี่ถือว่า โอกาส ที่จะมานั้นมันก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่ แต่ว่าพระบรมธาตุและรอยพระบาทที่สำคัญก็มีอีกมากในประเทศไทยนี้ ซึ่งเป็นที่พระเจ้าเสด็จมาประทานเส้นพระเกศาไว้หลังจาก เราส่งน้ำพระธาตุแล้วก็มา เดินทางต่อมามาที่ วัดพระธาตุจอมแจ้ง ซึ่งอยู่ในเขตของอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงราย เราจะเห็นว่าเป็นพระธาตุ ที่สำคัญคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอแม่สรวย ซึ่งทางวัด ก็ได้เล่าว่า พระพุทธเจ้า เคย อาจจะเสด็จมาในตอนใกล้รุ่ง หรือว่าใกล้แจ้ง จึงได้คือว่าพระธาตุจอมแจ้ง ซึ่งอยู่ในเขตจังหวัดเชียงรายพระธาตุจอมแจ้งนี่ก็มีอยู่ใน อำเภอเชียงใหม่ มีอยู่ในจังหวัดอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่แตง อยู่ในจังหวัดแพร่ อยู่ในจังหวัดน่านมีหลายแห่งพระธาตุจอมแจ้ง นี่ก็เป็นจอมแจ้งของอำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงรายซึ่งองค์พระธาตุได้ทาสีเป็นสีตะกั่ว ก็แปลกไปอีกแบบหนึ่ง ความจริงเราจะมาที่นี่ยังมีพระธาตุที่สำคัญในอำเภอแม่สรวยอีกหลายแห่ง แต่เนื่องจากว่าพระธาตุอยู่ห่างไกลจากถนนเราก็ไม่ค่อยมีเวลา เพราะว่าจะต้องรีบเดินทาง ไปที่พระธาตุจอมกิติเพื่อไปดู ช่าง นำพระธาตุองค์เล็กๆแล้วก็ไปทาสีไว้อะไรเนี่ยเราก็ยัง มีโปรแกรมที่จะต้องไปอยู่นั่นอีกสักวันสองวันในนั้นการเดินทางระหว่างนี้เนี่ยก็ต้องรีบเร่งพอสมควรเพราะว่า มาจากวัดหลายวันแล้ว แต่พระบรมธาตุเราก็มาตั้งหลายแห่งไอ้ที่ยังไม่ได้ไปอีกก็ยังมีอีกบ้างยังค้างอยู่ แต่ก็เอาเฉพาะที่พอจะมาได้กัน แล้วญาติโยมทั้งหลายที่ดูภาพวิดีโอในการบันทึกไว้เนี่ยจะสังเกตได้ว่า เมื่อวานนี้ที่ไหว้ มหาอารามทั้งแปดแห่ง เราจะไม่พบแสงแดดที่แผดจ้าอย่างที่เห็นในปัจจุบันเวลานี้เนี่ยอย่างวันที่เราเดินทางมาวันนี้เราจะเห็นว่าแม้จะเป็นตอน ตอนสายๆแค่นั้นเองก็แดด ก็จ้าพอสมควร ฉะนั้นเราถือว่ามหาอารามทั้งแปดแห่งนี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆที่แสดงให้เห็นเป็นการ ยอมรับและเป็นสักขีพยานให้เราว่าเราเนี่ย ได้เข้าใจได้รู้ถูกต้องแล้วว่าเป็นที่บรรจุเส้นพระเกศา ตอนนี้เราก็เดินทางออกจากวัดพระธาตุจอมแจ้งก็มาที่วัดพระธาตุจอมหมอกแก้ว ซึ่งเป็นที่หลวงพ่อดาบสท่านได้อุปถากอุปถัมภ์ ได้ นำเงินที่พวกเราญาติโยมทั้งหลายทำบุญ ตอนที่ พระครูปลัดอนันต์เจ้าวาดวัดท่าสุง เดินทางมาไหว้ท่านทุกปีหลวงพ่อดาบสท่านก็เอาเงินนอกจากบูรณะวัดของท่านที่เวฬุวันแล้วท่านก็ยังมาสร้าง ที่วัดพระธาตุนี้ตอนนี้ก็เจ้าวาด ท่านก็เรียกไปนิมนต์ให้ไปฉันเพลแต่ว่าเราก็เป็นต้องรีบเดินทาง ก็เลยนำเงินมาถวายท่าน ที่นี่เนี่ยเป็นที่บรรจุเส้นพระเกศาธาตุ แล้วก็เป็นที่สำคัญอย่างยิ่งในอดีตเราก็เลยร่วมทำบุญกับท่าน เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท นะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ธาตุเดิม ข้างข้างใต้เนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็น
สามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
ตกก็ไปหลวงพ่อดาบสตามตามที่เคยไปกัน
ครับครับครับ ผมมีโอกาสแล้วผมจะไปร่วมด้วยปีกายผมก็
ตอนนี้เราก็เข้ามาในตัวเมืองเชียงมาเชียงราย แล้วก็ขึ้นมาบนพระธาตุดอยจอมทอง ซึ่งอยู่เป็นบนภูเขาที่อยู่กลางเมืองเชียงราย เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองคู่กับพระธาตุจอมกิติ ที่อยู่เชียงแสนเช่นเดียวกัน สำหรับสถานที่แห่งนี้เนี่ยตั้งใจจะมาหลายปีแล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสมาในครั้งนี้ ถือว่าเป็นพระธาตุ ที่สำคัญ แห่งหนึ่งตามประวัติว่าบรรจุเส้นพระเกศาธาตุ แล้วก็พระบรมธาตุที่พระพุทธโฆษาจารย์อัญเชิญมาบรรจุไว้ที่พระธาตุจอมกิติ แล้วก็ได้แบ่งมาจากส่วนหนึ่งมา ถวายให้พญาเรือนแก้ว พญาเรือนแก้วนี่ก็เป็น เป็นพ่อของพระนางแก้วสุภา พระนางแก้วสุภานี่เป็นพระมเหสีของพระเจ้าพรหมมหาราชรวมความแล้ว ก็พระเจ้าพรหมมหาราชเป็นลูกเขยเป็นราชบุตรเขยของพระเจ้าเรือนแก้วซึ่งเป็นเจ้าเมืองเชียงรายในขณะนั้น แล้วก็ ต่อมาก็ได้บรรจุพระบรมธาตุส่วนนิ้วทั้งห้าของพระพุทธเจ้า จึงเป็นอันว่าสถานที่ที่แห่งนี้ ก็เป็นที่ สำคัญแห่งหนึ่ง ซึ่งตามตำนานพระเจ้าเลียบโลกนั้น ก็มีเล่าเอาไว้ว่าพระพุทธเจ้า เสด็จมาจาก ทางเชียงแสนแล้ว ท่านก็ได้มา ที่ริมแม่น้ำกก หลังจากสงน้ำ ที่แม่น้ำกกแล้ว ท่านก็ขึ้นมาประทับอยู่ที่บนเชิงเชิงดอยแห่งนี้ ประทับไปที่เชิงดอยแห่งนี้ ตอนนี้ก็มาเล่ามามามาคุยกับท่านเจ้าอาวาสประวัติความเป็นมานะ
สำคัญ มีบรรจุไว้ทั้งสามสมัยเลย สมัยพระพุทธเจ้าเสด็จมาเองตรงนี้เนี่ยประทานเส้นพระเกศา เนี่ยแน่นอนครับ <laughs> เห็นไหมแล้วที่ไหนมีอยู่ที่ไหนเนี่ยเขาจะบอกไว้หมดเลย นี่ผมต้องทำเป็นแผนผังไว้ <coughs> อติพระพุทธเจ้าแต่ละส่วนอยู่ที่ไหนเนี่ยผมจะทำเป็นผังไว้อย่างนี้
อืม
เห็นไหมมันมีหลักฐานแน่นอนเราสามารถที่จะมาประมวลได้ ไม่ใช่ว่าเราศึกษาแล้วมันแบบไม่ได้ จับจดไปนะผมก็เอาอย่างนี้เลยทำให้มันรู้ว่าจริงไหมอย่างนี้
ใครเขียน
อ่าอันนี้นี่เขาปริวัติมาจากอักษรล้านนาเลยของตำนานเรื่องเรียบโลก ที่เขาประมวลมานะครับ แต่ว่าอ้าวถ้าจะฟันก็ฟันไปเถอะชี้มั่น